สวัสดีครับ วันนี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์ การโอนรถจักรยานยนต์กรณีภาษีขาดเกิน สาม ปีครับ พอดีผมได้ไปสอบถามที่ขนส่งนะครับ ว่าเราสามารถโอนรถภาษีขาดเกิน สาม ปีได้หรือเปล่า คำตอบที่เจ้าที่ตอบกลับมาก็บอกว่า ไม่ได้ดอก นะ ถ้าน้องอยากโอน ต้องไปโอนที่ขนส่งจังหวัดสิคะ ผมก็เลย เดินทางไปที่ขนส่งจังหวัดนะครับ ก็คือขนส่งประจำจังหวัด โดยตัวผมนั้นอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ขนส่งที่ผมไปก็คือ ขนส่งจังหวัดขอนแก่น แห่งที่หนึ่งนะครับ เอ่อต้องบอก เอฟ ซี อย่างนี้นะครับว่ารถของผมนั้นเป็นรถ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวเก่า ภาษีขาดเกิน และที่สำคัญป้ายทะเบียนหายครับ โดยผมได้เตรียมรถจักรยานยนต์นะครับ ไปที่ขนส่ง ขอนแก่นแห่งที่หนึ่งครับ ผมก็เดินทางไปที่ อาคารสองนะครับ ซึ่งเป็นอาคารที่เกี่ยวข้องกับการโอนรถนะครับ พอเข้าไปในอาคารก็จะเห็นฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ เป็นอันดับแรก ให้เราเดินเข้าไปสอบถามฝ่ายประชาสัมพันธ์ก่อน จากนั้นนะครับผมก็แจ้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ว่าเออผมจะมาโอนรถนะครับ รถผมเนี่ยมันภาษีขาดเกิน สาม ปีครับ และก็ป้ายทะเบียนหาย ผมจะทำดำเนินการยังไงบ้างครับเจ้าหน้าที่ครับ โดยเจ้าหน้าที่ก็บอกว่า เราเอาใบบันทึกถ้อยคำกรณีแจ้งเอกสารสูญหายไปเขียนก่อน นะ ซึ่งเอกสารนี้นะครับ ก็เป็นรูปภาพอยู่ในคลิปณ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเอกสารที่เจ้าหน้าที่ให้มาให้เรากรอกรายละเอียดว่า เราเนี่ยชื่ออะไรนะครับ ที่อยู่ แล้วมีความประสงค์แจ้งเอกสารหายดังนี้ก็คือแผ่นป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์เราหายนะครับ เราก็แจ้งไป ว่า มันหาย เหตุเกิดที่ใดเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับ จากนั้นเราก็เซ็นชื่อ กรณีบันทึกถ้อยคำนะครับ เราสามารถเขียนได้นะครับ ถึงเราไม่ใช่เจ้าของรถ นะครับ ย้ำนะครับ เราไม่ใช่เจ้าของรถ และไม่ต้องได้รับมอบอำนาจนะครับ ก็คือไม่ต้องมอบอำนาจในใบมอบอำนาจ เราก็สามารถเขียนได้เลยนะ เราเขียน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 นะครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็จะให้เอกสารนี้มาเย็บพร้อมกับ สมุดเล่มคู่มือรถนะครับ นี่เล่มสีเขียวนะครับ เห็นในภาพไหมครับ นั่นแหละครับ หลังจากที่เราเขียนใบบันทึกถ้อยคำเสร็จนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะเย็บพร้อมกับให้บัตรคิวเรามา เพื่อให้เรานำเล่มแล้วก็ถ้อยคำนี้นะครับ ไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ เพื่อที่เราจะชำระภาษีนะครับ ที่ขาดเกินไปนะครับ ย้ำว่าภาษีค้าง บางคนสงสัยว่า ภาษีที่เราชำระต้องชำระกี่ปีย้อนหลัง คำตอบนะครับ ประมาณ สาม ปีครับ เหตุผลเพราะว่า วันที่ผม ไป ดำเนินการนั้นนะครับ รถที่ผมนำไปนะภาษีขาดเกินนะครับ ประมาณ สิบสอง ปี นะครับ แล้วเสียค่า แล้วเสียค่าภาษีย้อนหลังนะครับ ประมาณนะครับ สามร้อยแปดสิบ บาทครับ สามร้อยแปดสิบ บาทครับ สำหรับภาษีย้อนหลัง ผมก็เลยคำนวณว่าเสียย้อนหลัง สาม ปีนะครับ เป็นการเสียนะครับ เสีย ย้อนหลัง สาม ปีครับ หลังจากที่เราจ่ายค่าภาษีย้อนหลังแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะให้เรานำเอกสารพร้อมกับรถนะครับ ไปที่ฝ่ายตรวจสอบสภาพรถนะครับ โดยการตรวจสภาพรถของเจ้าหน้าที่นะครับ จะตรวจครบทุกกระบวนการนะครับ ก็คือ ตรวจไฟหน้า ตรวจไฟเบรก ตรวจไฟเลี้ยว ตรวจแตร ตรวจไฟหรี่ด้วยนะครับ ไฟท้ายเหยียบเบรกนะครับ สตาร์ท ดูว่าไฟหรี่ติดหรือเปล่า ถ้าของ เอฟ ซี นำไปตรวจแล้วไม่ผ่านนะครับ ต้องทำการแก้ไขนะครับ ให้เรียบร้อย แล้วไปตรวจรอบที่สอง ย้ำว่าต้องแก้ไขให้เรียบร้อย ถ้าไม่มีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวไม่ติด เขาจะบังคับให้เราแก้ไขเลยครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ต้องเตรียมให้ดี คงพร้อมจริงๆ ถ้าไม่พร้อม กลับไปแก้ไข รู้กัน หลังจากที่เราตรวจสภาพรถผ่านนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะให้เราไปนั่งรอในห้องนะครับ เพื่อรับเอกสาร จากนั้นหลังจากที่เราได้รับเอกสารการตรวจสภาพรถ ให้เรากลับไปที่อาคารสองนะครับ ฝ่ายโอนรถเพื่อดำเนินการ ในการซื้อพรบรถครับ อ่าผมลืมแจ้งนะครับ ขั้นตอนที่เราเขียนใบคำร้องว่าป้ายหายนะครับ แล้วไปยื่นที่เจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่จะทำการระงับทะเบียน เดี๋ยวจ่ายค่าปรับย้อนหลังใช่ไหมครับ ภาษีย้อนหลัง จากนั้นเรารถไปตรวจสภาพ แล้วเราจะได้เอกสารมาเพื่อมาทำพรบรถ จากนั้นนะครับ หลังจากทำพรบรถเสร็จนะครับ ซึ่งก็เป็นบริษัทประกันนะครับ ค่าใช้จ่ายในการทำประกันนะครับ พรบนี่นะครับ ประมาณนะครับ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ประมาณนะครับ ผมจำราคาไม่ค่อยได้ หลังจากที่เราเตรียมเอกสารส่วนนี้เสร็จนะครับ ให้เรานำเอกสารทั้งหมดไปยื่นที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ โดยเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบใบมอบอำนาจนะครับ ใบมอบอำนาจที่เราติดอากรสแตมป์ไปนะครับ ต้อง ติดอากรสแตมป์สามสิบบาทนะครับ พอดีวันนั้นผมติดไปแค่สิบบาทนะครับ ไม่พอ เจ้าหน้าที่ก็เลยติดให้เพิ่มอีก ยี่สิบบาท และที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์มีอากรสแตมป์ขายครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมอากรสแตมป์ไป ตรงใบมอบอำนาจนะครับ มันจะเป็นข้อเป็นผู้มีอำนาจแทนข้าพเจ้านะครับ เจ้าหน้าที่ให้ผมเขียนเพียงสองข้อ ข้อแรกก็คือ จดทะเบียนใหม่ครับ และข้อที่สองก็คือโอนรถทะเบียน เลขที่นั้นเลขที่นี้แทน เจ้าของรถครับ ระหว่างผมสอบถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ เรื่องเลขทะเบียน เราสามารถจองเลขทะเบียนได้นะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนนี้เลย ก็คือเราถามเราถามเจ้าหน้าที่เลยว่าผมต้องการจองเลขทะเบียนนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่จะให้เราไปคุยกับ เจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่ง นะ ทีนี้เราก็ไปดูว่า เลขทะเบียนในปัจจุบันเนี่ยมันอยู่หมวดที่เท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เราดูเสร็จ เราดูว่าเราเลขเราจะได้ประมาณหมวดที่เท่าไหร่เลขที่เท่าไหร่ ถ้าเราจองได้เราก็จองนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าการจองเสียเท่าไหร่ เพราะว่าผมถามแล้วผมผมไม่ได้จองนะ เพราะว่าผมต้องการภายในวันนั้นเลย ผมก็เลยไม่ได้จอง แต่ถ้าท่านได้จองนะ อาจจะได้รับป้ายวันหลังนะ แต่ได้เลขสวย อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ก็คือ ก่อนที่เราจะโอนชื่อนะครับ ต้องจองทะเบียนก่อนนะครับ ต้องจองก่อน หลังจากที่เราดำเนินการตามขั้นตอนที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์เสร็จนะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบเอกสารก็คือ หนึ่ง ก็จะมีใบโอนนะครับ ซึ่งใบโอนนะครับ ตามภาพเลยนะครับ ตอนนี้ภาพก็ได้ขึ้นอยู่ที่วิดีโอแล้ว ใบโอนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือ เราต้องกรอกข้อมูลก็คือผู้โอนก็คือเป็นชื่อ เจ้าของรถ ในเล่มคู่มือสีเขียวนะครับ ผู้รับโอนก็เป็นชื่อเราก็คือเราไปดำเนินการนะครับ ก็คือแจ้งย้ายรถโอนกรรมสิทธิ์รถคันเนี้ย Honda เลข ตัวถังเลขเครื่องอะไร นะครับ ในซื้อขายในราคานะครับ แล้วก็เตรียมเอกสารไปนะครับ ก็จะมี หนึ่ง ใบมอบอำนาจ สอง สำเนาบัตรประชาชนของผู้โอน และ สาม สำเนาบัตรประชาชนของผู้รับโอนนะครับ โดย ใบโอนนะครับ ผู้โอนก็จะเป็นเจ้าของรถให้เซ็นนะครับ ให้ลงลายมือชื่อ ตรงผู้โอนนะครับ ส่วนผู้รับโอนนะครับ ผู้รับโอนแล้วก็ผู้ยื่นคำร้องให้เป็นตัวเรานะครับ กรณีที่เราไปโอนเป็นชื่อเรา ให้เราเซ็นสามที่เลยนะ ได้ใบโอน ตามภาพเลยนะครับ